น้ำมีละมุนหพี่น้องคนน่ะคือพระบ้านเขากับพายุฝนเข่าลพี่น้องลมพายุเข่าเนาะอยู่นี่พายุหิมะพี่น้องเลยพายุหิมะจ้าพี่น้องสวัสดีสวัสดีจ้าจะเปิ้น้้ำมีละมุนเด้อหนี่เด้อวันนี้พายุหิมะเข่าพี่น้องเลยลมฝนพระบ้านเ่าก็ลมฝนเข่าเนาะอันนี้อ้อย่างก็พายุไอ้หิมะลมลมหิมะเบาว่ัง นี่ละม้วนกับชุดปาร์ี้บอลนะจ๊ะพี่น้องจ้าอุ๊ยหนาวหนาวหนาวจ้ะพี่น้องจ้าน้องมีดูมุกจ้าเรากำลังผัดมาด้วเป็นเป็นดอนเป็นดอนนะเจ้ะพี่น้องผัดของฮิมะเอลราออกหิมะไปเพื่อจ้ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้าเมื่อวานลมแห้งแห้งพี่น้องเลยลมหนาวจ้าฝุ่นเสียงพี่น้ะลมหนาวพี่น้องเลยหนาวนะนี่มึงมวยย่านพี่น้องเลยย่านลมจ้ะ

ุ่นเป็นฝุ่นละอองมีมากได้พี่น้องมาเนี่ยเปเปิดหนาเด้กพี่น้องเลยเอหนาวนะนี่ละมุนบหญาตินะพี่น้องนี่ละมุนหญตาลมอันละอองนะคะว่าไม่ฝุ่นพี่น้องเป็นละอองมีมากเลยจ้ะ ร่มหมกพุทธพี่น้องค้ายๆใช่หรือล่แต่มันผัดเอาหิมะเป็นผงเป็นเม็ดขึ้นเม็ดเธลานะงโคตรโคตรโคตรยคตรโอตรโ้ตรโคตโคตรโคตรโโตมโม่รนคตรโครคร วันนี้ลแมแห้งขนาดเลยลมหนาวพี่นอ้องเฮ้ยยอดยอดพระแม่เจ้าวันหนาวเด้อพี่น้องเ้ยหนาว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 มาแลแ้ว ลมน้้อยุอยโ,โอเคจะพี่น้องจานลนละมุนบัวแล้วนีละมนุนหนาวขอขอบพระคุณหลายๆท้าที่เข้ามารับชมนีลมน่ละมุนก็ฝากคนไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระ อาจารจ้าตอวน,นี้เราคงจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปจะต่อไปนะจ๊ะพี่น้องจ้าขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ